กระต่ายหรืออะไรค่อนข้างชัดมาก ดูนี่หูกระต่ายหรืออะไรเงี้ยชัดมากครับนะสามพันสองร้อยบาทครับ
อืม ถ่ายรูปหน่อย โอ้
สามพันสองร้อย บาทนะวันนี้นะกลุ่ม
เออทำไมมันไม่เคยขึ้นหน้าจอ
ที่เล่นเงินตาโบราณครับมีมีเฟืองออกมาขายกันอยู่ประมาณพันเจ็ดร้อย
มันดูไม่ชัดเลยอ่ะมันมองไม่ออกอ่ะ เออคิวเลย
นะก็เฟืองก็ราคาอยู่นั้นแล้วนะครับไม่เกิน
เองลองกดมั่วๆไปก่อนดิ
สองพัน ครับนะแต่ถ้าเป็นสลึงเนี่ย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองกดมั่วๆเวลาเราสมัคร
แพงอยู่ครับนะแล้วรุ่นนี้ไม่เคยเจอสองสลึงนะ
เนี่ยเราใส่เลข
มัน
สันนิษฐานว่ารุ่นนี้อาจจะมี
ว่าหนึ่งสี่ เราใส่
ฮะ
อาจจะมีเพียงแค่เฟือง
เลขว่าหนึ่งสี่
และนะสลึงเท่านั้นเองครับอันนี้เป็นตา
หนึ่งสอง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
กระต่ายนะครับ สามพันสองร้อย บาทชิ้นสุดท้ายนะฮะพุทธด้วงสลึงสมัย
ลืม
แล้วเรา
สุโขทัย
รหัส
ก็
อายุราวๆประมาณหกร้อยปีครับชิ้นนี้นะฮะ
กดเข้าระบบ พี่บิ๊กเรากดเข้าระบบแล้วเขาบอกว่าให้รอแล้วเขาบอกว่าพิสูจน์ยืนยัน
หกร้อยปีครับนะเผื่อท่านใดสนใจก็ สามพันสองร้อยบาทนะครับ
อ่ะพิสูจน์ยืนยันนะเขา
มาดูกันต่อ
ใช่กดยืนยันไปเลย
บอกว่า หา
หึ
เขาบอกว่าเลือกเสื้อ
มาดูชิ้นนี้กันต่อนะฮะ
เชิ้ต
ชิ้นนี้เป็น
เลือก
ฮะเลือกเลือกอะไรนะ
นะอันนี้ขายแปดร้อยบาท
เสื้อเชิ้ต เลือกเสื้อ
นี่คือ
เสื้อเชิ้ต
สลึงปีสองพัน
เลือกไปดิ อันไหนเสื้อเชิ้ต
สองพัน
เดี๋ยวดูแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะสองพันห้าร้อยครับสภาพ
อันที่สามอันที่สามข้างบนสุดสามบน
ผ่านการใช้ นะผ่านการใช้ธรรมดาครับด้านหัวกับด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันครับ
อ่าเสร็จสิ้นแล้วนะแล้วก็มีอะไรบอกว่า ชื่อผู้ใช้หรือรหัส
เออส่วนใหญ่ผมได้มาพวกนี้ผมจะเก็บนะเพราะเวลาทำคลิปทีไรฮือฮาทุกทีนะสามพัน
ไม่ถูกต้อง
ฮะ
สองคุณวุฒิชัยได้ไปจากทางไลน์ครับ
รหัสผ่าน
แปดร้อยบาท
คือ
เนี่ยยังไม่ได้
มีท่านใด
ว่าเรา
ใส่เลย
สนใจไหมฮะแปดร้อยบาท
ใส่ตั้งหลาย ร้อยล้านครั้งเลยเหนื่อยมาก
แปดร้อยบาทนะครับชิ้นนี้ผ่านการใช้นะแปดร้อยบาท
จานนุ้ยอ่ะไอ้ที่จาน
โอ้
ด้านหัวกับด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันถือว่า
นุ้ยเอ้ยไข่นุ้ยอ่ะไอ้เนี่ย ขึ้นสีเขียวหรือยังขอบอ่ะ
เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะแปลกเหมือนกันครับที่ประกาศรับซื้อนั่นแหละนะ
เห็น
เนี่ย
เราเห็นด้านล่างไอ้ตรงเขียนว่ารหัสเนี่ยมันเขียนว่าเออว่าเออไม่ถูกต้อง
คุณรู้ไหมเวลาเอาแบบนี้ไปขึ้นหน้าเฟซหรืออะไรโอ้มันฮือฮาดีจริงๆนะยี่สิบห้าสตางค์นะฉันมีครับมีค่าแต่จะมีสักกี่คนนะที่ได้ลอง
เออ ก็เอง ก็เองยังทำให้มันไม่ได้เป็นสีเขียวอ่ะ
นะดูว่าเป็นอย่างนี้นะครับด้านหัวกับด้านก้อยนะครับหันขึ้นทางเดียวกันนะ
บี เอ็น เอ็มไข่นุ้ยขึ้นสีเขียวยัง
มีท่านใดสนใจก็มาแล้วกันนะแปดร้อยบาทครับชิ้นนี้นะแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาท
เดินไข่เลยไม่เห็นสีเขียวเลย
ขึ้นยัง
เห็นแต่
แปด
ฮัลโหล
สีดำ
ร้อยบาท เอาไว้อันนี้อันนี้ทำคลิปลง
ขึ้นยังอ่ะ
TikTok ก็คือฮาดีนะฮะ
ฮะ ไม่ไม่
ไอ้ตรงบี
ช่วง
เอ็น เอ็มไข่
ขึ้นสี
นี้ช่วงนี้
นุ้ยอ่ะขึ้นยัง
เขียวอะ
ผมแบบ TikTok มาผมทำแค่ประมาณสามสี่คลิปเล่นอะคนนะ
มันไม่เราไม่เห็นสีเขียวอะขึ้นแต่เรา
ตอนนี้คนไลค์คนติดตามผมเป็นหมื่นเลยอะ
เห็นแต่ตรงรหัสว่าใต้รหัสมันเขียนว่า
<laughs> มันดีจริงๆกระฉูดดีจริงๆ
ชื่อผู้ใช้หรือรหัสเนี่ยไม่ถูกต้อง
<laughs> นะ
เอ็งโหลด Roblox แบบไหนเนี่ย
จริงๆผม นะต่อไปเรียกผมว่าดาว TikTok
เออ รหัสก็
เฮ้ยผมไม่มีเวลาไปทำคลิปต่อเฉยๆไม่งั้นนะผมผมดังกว่านี้
แล้วแต่กดไปมั่วๆก็ได้ ให้มันขึ้นสีเขียวอ่ะทำทำยังไงก็ได้ให้มันขึ้นสีเขียวอ่ะ
โอ้รหัส
ดูดิ โอ้โหคนนะอันนี้เพียบเลยนะ
ทำยังไงก็ได้ให้ขึ้นสีเขียวแล้วทำตั้งหลายครั้งมันไม่เคยขึ้นสีเขียว
คลิปบางคลิปใกล้ถึงแสนละนะเก้า
นี่เดี๋ยวบอกว่า
มันต้องรหัสกี่ตัวเดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะ
เก้าหมื่นหกละ ไปกดติดตามพี่ด้วยนะ
มันมีแต่อะไรผิดปกติก็ไม่รู้ โอ้
อ่ะมาดูต่อ
เขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษ
มาดูต่อมาครับ
เอ็กซ์ ดี
ผมคือผมได้มาเองอ่ะตาบัวยันนะตาบัวยันอะไรแต่ก่อนเนี่ยราคารับซื้อของผมเนี่ย
X D
ไปหนึ่งแล้วมัน
นะยังไงก็ทะลุอ่ะทะลุทะลุเกิน
ตักไปหาเพื่อนก่อน
สองพัน อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมได้มาเองครับ
F ไม่มีฟอ
นะเราเขียน
ประเมินนะผมก็
ฟัน
ในสองรหัสว่า
สามารถมาขายได้นะพันเจ็ดมีท่านใดสนใจไหมครับ
แล้วเราก็กดเข้าแล้วมันบอกว่าพิสูจน์ยืนยันอะไรนี้แก้ใส่
อันนี้ก็เป็นตาบัวยันครับนะตาบัวยันนะรัศมีเปลวเพลิงแต่จะไม่มีจุดด้านล่างครับ
โปรดแก้ โปรดแก้ การตรวจสอบนี้เพื่อ
ไม่มีจุดด้านล่างครับนะซึ่ง
ให้เรา
นะก็นะมันเขาเชื่อว่ามันก็มีหลายบล็อกนะครับนะเนี่ย
ทราบให้เราทราบว่าคุณเป็นบุคคลจริง
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับ
พิสูจน์ยืนยันอ่ะพิสูจน์ยืนยัน
ตาบัวยันสมัย
พิสูจน์กด
หา
อยุธยานะครับ
ยืนยันเลย
เสื้อ
อายุก็นะราวๆอยู่ประมาณสามร้อยปีอะไรประมาณนี้ครับนะบัวยันเป็นพดด้วง
เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเรามา
เอา
ขนาดบาทหนึ่ง
เอาเอา
สร้างจากเนื้อเงินแท้ครับนะ
อันแรกเนี่ย
ซึ่งรุ่นนี้นะก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในยุคของพระเจ้าอยู่หัวบรม
เขาบอกว่าหาเสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ตเองก็หาเสื้อเชิ้ตดิ
โกศเพราะว่าช่วงนั้นน่า เป็นช่วงที่มีการครองราชย์ยาวนานครับ
อ่ะเรากดเสื้อเชิ้ตแล้วนะ
นะถ้าไม่ใช่ไม่ใช่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็พระเจ้าท้าย
อืม
สิ้นเสร็จสิ้น
สระครับ นะลืมชื่อไปละพระศรีสันเพชรที่เก้า
แล้วมันขึ้นว่า ชื่อหรือรหัส
ที่ที่เก้าหรือเปล่าประมาณนี้นะ
ไม่ถูกต้อง
อ่านะ
ใช่ไงไม่ถูกต้องไงเพราะเองไม่ทำให้มันขึ้นสีเขียว
ชิ้นนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสนใจก็นะพิมพ์มานะฮะ อยุธยานะครับไม่ใช่กรุงรัตนโกสินทร์นะอยุธยานะ
ไข่นุ้ยชื่อเองก็ขึ้นไปแปดแปดแปดเก้าเก้าเก้าสิบสิบสิบ กดจนกว่ามันจะขึ้นสีเขียวอ่ะใส่เลขเข้าไปอ่ะ
ตาพระเต้า พดด้วงขนาด
มันต้องขึ้นสีเขียวอ่ะมันถึงจะเข้าได้
พดด้วงขนาดสลึงตาพระเต้าตาเต็มเต็มเลยครับนะตาอย่างเงี้ยครับสำหรับใครที่ต้องการนะตอกมาตาเต็มเต็มมีผิวลุ้งมีอะไรครับ
แปด เก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด หกห้าสี่ สามสองหนึ่ง
ขนาดสลึงนะเม็ดนี้พันเดียวครับ พันเดียวมีท่านใดสนใจไหมฮะ
ขึ้นสีเขียวยัง
ตาพระเต้าตาพระเต้าสัญลักษณ์ของการหยาดน้ำครับในช่วงนั้นนะฮะ
ไม่เห็นขึ้นเลย
กดลบก่อนลบ
สันนิษฐานว่าน่าจะมี
เอ็งถ่ายไว้นะอย่าเอาออกนะ
เจ้านายชั้นสูงสวรรคตนะก็เลยต้องทำตราพิเศษแบบนี้ออกมาเพื่อที่จะปัดเป่าสิ่ง
ลบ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 
ลบอะไรอ่ะ
อัปมงคลครับก็เลยมีการปลุกเสก
ลบออกหมดเลยอ่ะ
ในสมัยรัชกาลที่สี่นะน่าจะปลุกเสกในพิธีสงฆ์แล้วเพราะว่านะก่อนหน้านั้นในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยจะเป็นตา
อืม
ลบแล้ว
ตรีศูลนะครับว่าเชื่อว่าเป็นศาสนาพิธีพราหมณ์ครับอันนี้เป็นตราใน
แป๊บนึงนะ มีไทย
นะศาสนาพิธีสงฆ์ครับนะ
หยุดรีบร้อน
เป็นเป็นเป็นที่หยาดน้ำนั่นแหละนะเหมือนหยาดน้ำครับอันนี้หนึ่งพันบาทครับ
อะไรเนี่ย
เผื่อท่านท่านใดสนใจนะตาชัดๆนะครับตาชัดๆนะพันบาทนะพันบาท
อะไรเหรอ คิวแลนกดอันแรกก็ได้คิวอะไรเนี่ยคิว คิวแลนนิส
เหรียญสิบ
เองต้องจำรหัสผ่านตัวเองด้วย
เหรียญสิบเหรียญสิบเนื้อเงินในสมัยรัชกาลที่เก้าครับเป็นเหรียญสิบเนื้อเงินรุ่นแรก
เราก็จำไม่ได้ <laughs> สมัครไปแล้วก็จำไม่ได้ ไม่ได้เขียนไว้ด้วย
เป็นเหรียญสิบรุ่นแรกที่ลึกครองราชย์ยี่สิบห้าปีครับ
ถ้านั้นเราลบโหลดใหม่ดีไหม
ตัวนี้ตลับนะ ยี่ยี่ครองราชย์ยี่สิบห้าปี
เออ ไหนไหนดูไอ้ที่เองโหลด Roblox หน่อยมันเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบไหน
ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับอายุเหรียญนี้ห้าสิบปีนะฮะ ขอย้ำว่าเหรียญอายุห้าสิบปี
นะ
เป็นสิบรุ่นแรกสิบบาทรุ่นแรกราคาเพียงสามร้อยบาทมีใครเอาไหมฮะ
แป๊บเจ็บ
สามร้อยบาทสามร้อยบาท ใบละสามร้อยบาทมีท่านใดสนใจไหมครับสามร้อยบาทครับนะชิ้นละสามร้อยบาท
ลบก่อน ลบออก ลบ Roblox ออก บอกว่าลบ Among Us ออก
นะสามร้อยบาทรีบพิมพ์มาเลยครับใครสนใจพิมพ์มาใครที่ดูทาง
อืม
ช่องนะช่อง YouTube พิมพ์มาได้นะครับสามร้อยบาท
แป๊บนึงนะให้เพื่อนขึ้น เพื่อนแม่งก็ไม่ตอบ
เนี่ยดูดิ ดูเวอร์ชั่นก่อนนะ
เออ ก็แบบนี้ไงก็ถูกแล้วกดโหลดใหม่โหลดใหม่
ไม่น่าพลาดนะสามร้อยไม่น่าพลาดนะ
เน็ตบ้านเราไม่รู้มันดีหรือไม่ดีไม่รู้
โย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  เอา
คุณนิตยาได้ไปนะครับ
ปิดกล้องทำไม อ่ะ
สลึงปีสองสี่หกสอง
นั่งคุยก็ชิวชิวก็ชิวชิวว้าวแชร์หน้าจอ
สลึง เนื้อเงิน ปีสองสี่หกสอง อายุประมาณร้อยกว่าปีครับเป็นเหรียญนำโชคสำหรับใครที่
วัดตับ
อยากได้เหรียญนำโชคแต่ทุนน้อยนะเอาไปร้อยเจ็ดสิบครับเหรียญนี้ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบเหรียญเนื้อเงินของแท้ครับนะอายุเป็นร้อยปีเนี่ยนะผมขายแค่ร้อยเจ็ดสิบเองใครจะเอาก็พิมพ์มานะฮะ
เข้า YouTube ทำไมนี่
ร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ นี่ไงช่องเราอะไรยุ่งอะไร
ร้อยเจ็ดสิบ
ยุ่งอะไรเหนือนี่ อะไรครับ อะไรครับ
ค่อยๆจัดการไปนะฮะ
อะไร
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
ก็นั่งเล่นไปสิ
แบงค์ร้อยไม่ใช่แบงค์ร้อยแบงค์บาทแบงค์บาท แบงค์บาทอายุหกสิบปีสภาพสวยๆ วันนี้ผมเทไปเยอะเลยนะแบงค์บาทอายุหกสิบปี
การตั้งค่า ไมโครโฟน
หกสิบปีครับหกสิบปีรับประกันของแท้นะครับคุณเอาไป
เราเขียนว่ารีบแล้วเริ่มยังไงพอเราเริ่มมาแล้วเริ่มกดลงสมัครบัญชีหรือว่าเข้าสู่ระบบ
ขายนะครับ อ้างว่าเป็นสมบัติเจ้าคุณปู่ก็ได้นะโอ้ยเดี๋ยวเป็นข้องโบราณนะใช่ของแท้หรือเปล่าครับมีอะไรน้ำมีอะไรเล็ก
อุ้ย โอ โอ้โห
นะ
น้อยผมเอาแค่ร้อยเดียวเอาใบนี้ใครจะเอาก็ร้อยเดียวแล้วกันร้อยเดียวใบนี้ร้อยเดียวครับพิมพ์มาสนใจอยากเป็นเจ้าของพิมพ์มาแบงค์หนึ่งบาทร้อยเดียว
กล้องมองแทบไม่เห็นเลยกล้อง อะไรวะอะไรมัน
นะ
การตั้งค่า
แบงค์หนึ่งบาทร้อยเดียวครับส่วนใบนี้เอา
ช่วยแล้ วเนี่ยเสียง
เอาร้อยสามสิบ
ไป
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ นะร้อยสามสิบครับสภาพนะสภาพนะสวยนะเหมือนดู ไม่มีรอยพับแต่ข้างหน้า
เด็กเอ่อกดเข้าเออ
กลับเหมือนมีรอยพับอะไรสักอย่างหรือผมดูผิดวะ เอออันนี้ไปร้อยสามสิบไปเลย
เอ็งแคปรูปมาเลยแคปรูป
เออ
เลยร้อยสามสิบนะ
มาเป็น ที่หน้าจอ
ใครจะก็ร้อยสามสิบ
แคปที่หน้าจอของเองอ่ะ
อ่าเมื่อกี้ร้อยเจ็ดสิบนะคุณไพบูลย์เอาไปเนาะ
กดแคปอ่ะกดปุ่มปิดแล้วก็คุณ
นะต่อเลยใครอีก
กด
คุณสุภณี
กดไอ้ที่บวกอ่ะ
เอาไปละร้อยไปนะแบงค์ร้อยไปนะ
กดรูปบวกอ่ะ เสียงนั่นแหละกดค้างพร้อมกัน
เหรียญทองคำราคาทองคำขึ้นแล้วแต่นี่ผมทุนเก่านะฮะ
อะไรครับ
เอา สองหมื่นหกห้าร้อยครับ
กดอะไรพร้อมกันตกลงนะเอาเนี่ย
นะสองหมื่นหกห้าร้อย แล้วต้องบอกเลยว่าถ้าอีกประมาณวัน
แล้วก็เนี่ย ชื่อ
แคปหน้า
สองวัน
ชื่อผู้
จออ่ะแคป
นะขึ้นสองหมื่น
ใช้และ
หน้าจอ
เจ็ดผมก็ต้องขายสองหมื่นเจ็ดอ่ะ
อีเมล
นะผมก็ต้องขายสองหมื่นเจ็ดเพราะราคาเล่นไปตามทองแล้วมีท่านใดสนใจไหมฮะ
แคปหน้า
โอกาสของคุณตอนนี้ครับนะโอกาสของคุณตอนนี้ครับสองหมื่นหกห้าร้อยครับ
จอ หน้าจอหน้าจอ
คุ้มกว่าทองคำแท่ง
โจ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  โจ จึงจึงโจ
ทองคุ้มกว่าทองคำแท่งครับนะถ้าราคาถ้าคุณเก็บทองคำแท่งเนี่ยลองพิจารณาเรื่องเหรียญนี้ดูครับเพราะถ้าราคาทองคำแท่งมันลงทองคำแท่งลง
อะอะไรใครทักมา อ๋อ ไลน์อ่า โอ้โหไม่ต้องเอาหน้าเรามาก็ได้ปิดปิด
ก็เก็บไว้เป็นเหรียญสะสมทองคำครับนะแต่ถ้าราคาขึ้น
แบบถ่ายแบบแคปอะ
ขายเป็นราคาทองได้ เห็นไหมคุ้มจะตายนี่
เออ
นี่
ไม่ต้องไปเสียค่าบล็อกค่าอะไรด้วยนะ
รหัสผ่านกับอะไรนะ
สนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันตอนนี้
รหัสผ่าน
อะไรนะ
นะยังสองหมื่นหกห้าร้อยครับ
อืม ไปนึงนะ
พรุ่งพรุ่งนี้อาจจะพรุ่งนี้อาจจะสองหมื่นเจ็ดนะ
เดี๋ยวเราปิดกล้องให้เดี๋ยวเราปิดกล้องให้เลง ทำแบบนั้นใหม่แคปมาใหม่
คุณมนตรีร้อยสามสิบเมื่อกี้ไปนะอ่ะมาดูเหรียญ
ปิดกล้องก่อน
เหรียญโบราณ
โอ้ยเดี๋ยว
ถ่ายมาถ่ายมา
รัชกาลที่ห้า
ว่ามันขึ้นสีเขียวยังเองลองใส่รหัสดู
เหรียญโบราณรัชกาลที่ห้านะครับอันนี้ไม่มีรอยเชื่อมนะครับเป็นเป็นเหรียญที่มี
มาใส่รหัสไว้เราแคปมา
ขอบเฟืองนะเหรียญรัชกาลที่สี่ไม่มีขอบเฟืองนะแต่เหรียญรัชกาลที่ห้าเนี่ยตาจุลมงกุฎนี่
ใส่เดี๋ยวเราใส่ชื่อชื่อก่อนนะ
บี เอ็นเอ็มไข่นุ้ยเก้าเก้าเก้าใส่ไป
มีขอบเฟืองครับ สำหรับชิ้นนี้นะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับราคาปกติเปิดที่พันสี่อยู่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวลาจะหมดแล้วผมผมเอาผมเอาพัน
เออเราจะบอกว่าเราอัดอัดคลิปไว้ด้วยนะ
พันพันสองห้าสิบก็ได้ปะพันสองห้าสิบชิ้นนี้ เฮ้ยลงอักขระหรือเปล่าลงจานหรือเปล่า
โร โรโร อันนี้นะปุ่มนะ
แป๊บหนึ่งนะ
โลโก้เปิดเสียงชัตดาวน์
เหรียญสมัยโบราณโอ้ยลงจานว่ะ โอ้ยนี่เหรียญนำโชคชั้นยอดเลยเนี่ย เอาไปดิพันสองห้าสิบอ่ะผมได้พูดไปแล้วถ้าคน